ข้อ 15 นะคะลูก 4 เท่า 4 เท่า ของผลบวกของเลขจำนวน 1 โอเคเอามาลองดูกันลูก 4 เท่า ของ ผลบวก ของเลขจำนวน 1 กับ 9 4 เท่า ของก็คือคูณผลบวกของเลขจำนวน 1 ก็คือ x บวก 9 นะคะกับ 9 นะคะ 4 เท่าของผลบวกมันไม่ใช่ 4 เท่าของเลขจำนวน 1 นะลูก ถ้าเกิดเขาบอกว่า 4 เท่า ของเลข จำนวน 1 เนี่ยก็จะเป็น 4x นะคะแต่เนี่ยเขาบอกว่า 4 เท่าของผลบวกของเลขจำนวน 1 กับ 9 นะคะ ถ้าเกิดจะเป็นอย่างเงี้ย 4 เท่าของเลขจำนวน 1 บวกกับ 9 เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ลูกจะเป็น 4x บวก 9 แต่ถ้าเป็น 4 เท่าของผลบวกของเลขจำนวน 1 กับ 9 ก็จะเป็นอันนี้โอเคไหมคะ นะคนละแบบกันนะต่อไปข้อ 16 เศษ1ส่วน3เศษ1ส่วน3ของ ผลบวกของเลขจำนวน 1 กับ 8 ก็คือเศษ1ส่วน3ของผลบวกของเลขจำนวน 1 กับ 8 จะเป็นแบบนี้ลูก นะ ต่อไป 17 นะคะข้อ 17 1 ใน 5 1 ใน 5 ก็คือ1ส่วน5นั่นเองลูกของผลต่างก็ คือลบเหมือนลูกนะจำนวน 1 กับ 2 ก็จะกลายเป็น 1 ใน 5 ก็คือ1ส่วน5ของผลต่างจำนวน 1 กับ 2 นะคะแบบจะเป็นแบบนี้ เอาต่อไปลูกต่อไป ผลบวกของ 3 เท่า ผลบวกของ 3 เท่าของเลขจำนวน 1 กับ 10 นะคะก็จะเป็นผลบวกของ 3 เท่า อย่างนี้ลูกผลบวก ของ ผลบวกของ 3 เท่า ของเลขจำนวน 1 กับ 10 ผลบวกของ 3 เท่า ของเลขจำนวน 1 กับ 10อะไรลูกนะ10อันนี้ก็คือผลบวกของ3เท่าของเลขจำนวน1กับ10นะคะ ต่อไป19ผลต่างก็คือเอามาอะไรลูกลบของ4เท่าผลต่างของ4เท่าของจำนวน1กับ5กับ15นะลูกก็จะเป็นแบบนี้ นะ ผลต่างเอามาลบผลบวกก็คือเอามาบวกนั่นเองนะคะ เอาต่อไปนะ นำ9ไปลบออกจาก3เท่าของผลบวกของเลขจำนวน1กับ11ฟังดีๆนะนำ9ไปลบออกจาก3เท่า โอเคนำ9ไปลบออกจาก3เท่าของผลบวกของเลขจำนวน1กับ11นะคะนี่นำ9ไปลบออกจาก นะคะ3เท่าของผลบวกของเลขจำนวน1กับ11ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ21นำ12ไปบวกนำ12ไปบวกกับ3เท่านำ12ไปบวกกับ3เท่าของผลต่างของเลขจำนวน1กับ15นะลูกนะอันนี้ก็นำ12ไปบวกนะลูกนะ ไปบวกกับ3เท่าของผลต่างของเลขจำนวน1กับ15ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปนะลูกเศษ4ส่วน5โอเคเราเขียนก่อนเศษ4ส่วน5ของเลขจำนวน1ของเลขจำนวน1ก็คือของ x นั่นแหละ รวมกับเศษ1รวมกับเศษ1ส่วน3ของเลขจำนวนนั้นก็คืออันนี้ลูกนะ ได้อย่างนี้นะเศษ4ส่วน5ของเลขจำนวน1รวมกับก็คือบวกนะลูกกับเศษ1ส่วน3ของเลขจำนวนนั้นจำนวน1กับจำนวนนั้นก็อันเดียวกันนะลูกเอาต่อไป3ใน5 3ส่วน5ของเลขจำนวน1 3ส่วน5ของเลขจำนวน1ต่างกับก็คือลบกับ2ใน7ก็คือ2ส่วน7ของเลขจำนวน1นะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ น้องๆค่อยๆทำไปนะคะน้องๆก็จะพอรู้แนวนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเขียนต่างกันแค่นิดเดียวผลต่างก็ไปลบนะคะส่วนผลบวกก็ไปบวกหรือรวมก็ไปบวกนั่นเอง ต่อไปนะ ผลบวกของจำนวนคี่2จำนวนเรียงกัน โอเคหนูยังไม่รู้ว่า จำนวนแรกคืออะไรพี่บอกว่าจำนวนแรกนะคะจำนวน แรกนะคือเขาให้เป็น x ใช่ไหมคือ x ใช่ไหมคะเพราะนั้นจำนวนต่อไปคืออะไรลูกจำนวน ที่2คืออะไรถ้าเป็นจำนวนคี่อ่ะ อย่างเช่น1ต่อไปก็ต้องเป็น3แสดงว่า ไอ้3เนี่ยมันเกิดจาก1บวกกับ2เพราะนั้น1เนี่ยเราให้เป็น x นะคะ1เนี่ยมันคือ x เพราะฉะนั้นเราอยากได้3มันก็คือ x บวกอะไรนั่นเอง2นั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นผลบวกของจำนวนคี่2จำนวนเรียงกันมันก็คือ x บวกกับวงเล็บ x บวก2อันนี้คือ อันตรงเนี้ยคือจำนวนแรกนะลูกนะ เดี๋ยวพี่เอาคนละสีเพื่อตรงเนี้ยคือจำนวนแรกอันนี้คือจำนวนที่2แล้วผลบวกก็คือหนูต้องเอามาบวกกันนี้ นะคะ ต่อไป ผลบวกของจำนวนคู่ ผลบวกของจำนวนคู่2จำนวนที่เรียงกัน นะจำนวนคู่2จำนวนที่เรียงกันอย่างเช่น2กับ4อย่างเงี้ยนะถ้าจำนวนแรก เป็น x นะจำนวนแรกคือ x นะคะจำนวนที่2จำนวนที่2มันต้องคืออะไรจำนวนแรกมันคือเลข2จำนวนที่2ต้องเป็นเลข4แล้วจำนวนแรกมันคือ x จะทำยังไงให้2กลายเป็น4ก็ต้อง x บวก2ตรงนี้ก็ต้องเป็น x บวก2เพื่อจะได้ให้ได้4นะคะทันไหมลูกจำนวนแรกอ่ะเขาบอกว่าที่มันเรียงกันด้วยนะอย่าง2แล้วก็ไป6อย่างเงี้ยไม่ได้2จำนวนต่อไปก็คือต้องเป็น4แล้วก็ถึงเป็น6อย่างเงี้ยถ้าหนูจะเอาจำนวนแรกคือ4จำนวนที่2คือ6ได้เพราะมันคือจำนวนคู่ที่เรียงติดกัน นะคะ อย่างเช่นพี่แนนเอา2แล้วก็ต้องเอา จำนวนต่อไปก็ต้องเอาเป็น4อย่าง2เนี่ยพี่แนนให้จะเป็นจำนวนแรกมันพี่แนนให้เป็น x ไปแล้วนะคะ ส่วน4เนี่ย จะทำยังไงดี นะคะก็2เนี่ยมันต้องบวกอีก2มันถึงจะเป็น4เลข2มันคือ x เพราะฉะนั้น4มันก็คือ x บวก2นะคะตรงนี้ก็จะกลายเป็น x มันจะเหมือนข้อ24ลูก x บวก2อันนี้คือจำนวนแรกและอันนี้คือจำนวนที่2นะคะ ผลบวกของจำนวนคู่3จำนวนที่เรียงกันอย่างเช่น2 4แล้วก็6อย่างเงี้ยนะคะลูกนะจำนวนแรกอ่ะพี่แนนให้เป็น x จำนวนที่2ทำยังไงถึงได้จาก2กลายเป็น4ก็ต้องเอา x บวก2ใช่ไหมคะลูก จำนวนที่3จาก4จาก2ทำไงถึงได้ให้เป็น6ก็บวกอีกเท่าไหร่ลูกบวกอีก4ใช่ไหมลูก2บวก4ก็เท่ากับ6เนี่ย นะคะ ตรงนี้หนูก็จะมาเขียนได้เป็นอะไรลูกมาเขียนได้เป็นx ใช่ไหมคะลูก บวกอันนี้ผลบวกใช่ไหมบวกกับจำนวนที่2ก็คือ x บวก2บวกกับจำนวนที่3ก็คือ x บวก4อย่างนี้ นะ ต่อไปเรื่อยๆนะต่อไปเรื่อยๆนะลูก มาดู ข้อ1อันนี้เป็นโจทย์ปัญหาให้หนูเขียนทั้งสมการแล้วก็แก้หาคำตอบไปด้วย3เท่าของเลขจำนวน1โอเคหนูเขียนเลยลูกเลขจำนวน1อ่ะเราให้เป็น x แล้วกัน3เท่าของเลขจำนวน1ก็เป็นอะไรที่เราเคยทำมาแล้วลูกก็คือ 3x มีค่าเท่ากับก็คือเท่ากับ66นะคะจำนวนนั้นคืออะไรจำนวนนั้นก็คือจำนวน1นั่นแหละแสดงว่าเขาให้เราหาอะไรลูกหาค่า x นั่นเอง ถ้าว่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคะเพราะนั้นง่ายๆเลยเพราะนั้น x ก็เท่ากับ3ทำอะไรอยู่ลูกหารอยู่ คูณอยู่หนูต้องย้ายมาหารเพราะนั้น x ก็เท่ากับ3หาร66 66หาร3ก็ได้22ครั้งนะคะ นะพอจะได้ไหม พี่คิดว่าน่าจะได้เลยแหละนะน่าจะได้เลย ต่อไปนะลูกนะทันไหมลูกทันไหม ทันนะเศษ1ส่วน3เศษ1ส่วน3หนูต้องเขียนไปก่อนเลยเศษ1ส่วน3ของจำนวน1ของก็คือคูณจำนวน1พี่บอกแล้วก็คือ x นั่นเอง ก็คือ1ส่วน3คูณกับ x มีค่าเท่ากับ24มีค่า24ก็คือมีค่าเท่ากับ24นั่นแหละจงหาจำนวนนั้นก็คือให้หาอะไรอีกแล้วลูกหาค่าอะไรลูกหาค่า x ว่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะพี่บอกแล้ว1ส่วน3คูณ x มันก็คือ 1x ส่วน3เท่ากับ24ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นนะ 1x ก็เท่ากับ3ทำอะไรอยู่ลูกหาอยู่หนูก็ต้องย้ายไปคูณลูก 1x เขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ x นั่นเอง24คูณ3ก็4 3 12ใส่2ทด1นะลูก3 2เป็น6ก็เป็น72หนูก็ตอบไปเลยว่าจำนวนนั้นก็คือ72อ่ะ ลูกต่อไปนะลูกต่อไปนะค่อยๆค่อยๆนะ5เท่า5เท่าต้องมีเลข5และ ของผลบวกของเลขจำนวน1กับ7ของผลบวกนะลูกของผลบวกของเลขจำนวน1กับ7เลขจำนวน1อีตรงจำนวน1ตรงเนี้ย จำนวน1ตรงเนี้ยมันก็คืออะไรนั่นเองลูก มันก็คือ x นั่นเอง5เท่าของผลบวกของเลขจำนวน1กับ7ก็คือตรงนี้ เวลาหนูเขียนนะคะมันก็จะได้เป็นพี่ขอเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะลูก5เท่าของก็คือคูณกับผลบวกของเลขจำนวน1กับ7มีค่าเท่ากับ105ลูกนะจำนวนนั้นคืออะไรก็คือให้หาอะไรอีกแล้วลูกหา x ว่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคะ ตอบพี่แนนก่อนนะคะลูกเวลาเราเจอโจทย์แบบนี้เราต้องคูณแจกแจงเข้าไปในวงอะไรลูกวงเล็บลูกนะคูณแจกแจงเข้าไปในวงเล็บก็นี่แจกแจงนี่5คูณ x นะแล้วก็บวกกับ5คูณ7นะลูกนะ ก็จะกลายเป็น 5x บวก35เท่ากับ105ใช่ไหมลูกนะเอาอะไรกระเด็นไปก่อนเลยลูก35บวกอยู่หนูต้องย้ายไป ลบลูกต้องย้ายไปลบ5ลบ5เหลือ0นะคะ10ลบ3เหลือ7ตรงนี้ก็จะเป็น 5x เพราะนั้น x ก็เท่ากับ70ส่วน5ลูกเพราะว่า5มันคูณอยู่หนูก็ย้ายมาหารเพราะนั้น5อะไรได้70ลูกนะถ้าหนูไม่ได้หนูก็ใช้วิธีการตัดเอา5 1 5 5อะไรใกล้เคียง7มากที่สุดก็5 1 5เหลือเศษ2 5อะไรได้20ลูก5 4นะเพราะฉะนั้นตรงนี้หนูก็ตอบเลยว่าเป็น14หรือใครจะใช้หารยาวก็ได้ ตามทันไหมลูก ต่อไปลูกต่อไปนะ2เท่าของจำนวน1พี่ขอเปลี่ยน2เท่าก็ต้องมีเลข2และ2เท่า ของ จำนวน1จำนวน1ก็คือ x 2เท่าของจำนวน1บวกกับ2เท่าของ1บวกกับเท่าไหร่ลูก36อันนี้ก็คือบวกเครื่องหมายบวกนะมีค่าเท่ากับอันนี้เครื่องหมายเท่ากับอันนี้ต้องก็ให้หาค่าอะไรลูกเหมือนเดิมลูกค่า x ว่าเท่ากับเท่าไหร่เพราะให้หาเลขจำนวนนั้น โอเค นะ2เท่าของเลขจำนวน1ตรงนี้หนูต้องเป็น 2x นะเพราะเขาบอกเลยว่า2เท่าของเลขจำนวน1บวกกับก็คือบวกกับ36ลูก เท่ากับเท่าไหร่ลูก1อะไร100กระเด็นอะไรไปก่อนเลยลูกกระเด็นอะไรไปก่อนเลย36 100ลบ36ใช่ไหมกระเด็นไปก่อนเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหลือ 2x เท่ากับ100ลบ36ก็จะเหลือ64นะลูกเนาะ64นะ เพราะนั้น x ก็เท่ากับ2คูณอยู่ย้ายมาหารลูกก็จะกลายเป็นครึ่งของ64ก็คือ32นั่นเองหารแล้วก็ได้32เพราะนั้นจำนวนนั้นก็คือ32ลูก นะ ทันไหมลูก อ่ะ ต่อนะลูกนะต่อนะ โอเค3เท่าของผลบวก3เท่าลูก3เท่า ของผลบวกอันนี้ไม่ใช่3เท่าของเลขจำนวน1แต่เป็น3เท่าของผลบวกของเลขจำนวน1กับ8เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเวลาหนูทำเนี่ยหนูต้องดูดีๆนิดนึง3เท่าก็คือ3ของก็คือคูณกับอะไรลูกผลบวกของเลขจำนวน1กับ8เลขจำนวน1บอกแล้วนะในที่นี้ให้เป็น x ลูกนะจำนวน1ให้เป็น x ก็จะเป็น3เท่าของผลบวกเลขจำนวน1กับ8นะลูกนะมีค่าเท่ากับตรงนี้คือเครื่องหมายเท่ากับ120นะจำนวนนั้นคืออะไรก็คือถามว่า x คืออะไร นะคะ หนูเจอวงเล็บอีกแล้วลูกเจอวงเล็บนะในโจทย์ปัญหาเจอ2ข้อและหนูคูณอะไรเข้าไปลูกแจกแจงเข้าไปเลยนี้ก็3คูณ x นะแล้วก็บวกกับ3คูณ8นะลูกนะ ก็จะได้เป็นอะไรลูก3คูณ x ก็เป็น 3x ใช่ไหมลูกบวก3คูณ8ก็เป็น24เท่ากับ120อะไรกระเด็นไปก่อนเนี่ยลูก24เนาะก็เป็น 3x เท่ากับ120จากบวกก็เป็นลบนะลูกนะเพราะนั้น 3x ก็จะเท่ากับ120ลบ24เหลืออะไรลูก เหลือ96แล้วลูกเนาะเหลือ96นะคะแล้วทำไงต่อลูก3มาทำอะไรอยู่คูณอยู่หนูก็ย้ายไปทำอะไรลูกคูณอยู่หนูย้ายไปทำอะไร นะคะคูณอยู่ก็ย้ายไปหารเพราะฉะนั้นหาคำตอบมาสิเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ96หาร 3x ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก x เท่ากับเท่าไหร่ ตัดได้ลูกข้อนี้ตัดได้นะตัดยังไงนี่มาดู3 1 3 3 3เป็น9 3 2เป็น6ก็ตอบเลยว่า32นะคือคำตอบ ต่อไปนะ6เท่า6เท่าของ จำนวนนะลูกจำนวน6เท่าของจำนวน1มากกว่า30อยู่42ตรงนี้แหละที่พี่จะบอกว่าไอ้มากกว่าน้อยกว่าเนี่ยถ้าทำเป็นสมการเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ อยู่มากกว่า30อยู่42จงหาเลขจำนวนนั้นถามว่าเลขจำนวนนั้นก็คือ x เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เพราะว่าจำนวน1ก็คือ x เดี๋ยวพี่เอาคนละสีดีกว่าเนาะ เอาสีเขียวบ้างดีกว่า <laughs> จำนวนหนึ่งก็คือ x นะคะ6เท่าของจำนวน1 6เท่าของจำนวน1ก็คือ 6x มากกว่า30อยู่42แสดงว่า มากกว่า30อยู่42เอางี้ดีกว่า พี่เอาเลขง่ายๆก่อนพี่บอกว่า2พี่แนน มีอายุ สมมติพี่แนนมีอายุ20โอ้โหเด็กมากเลยเนาะ <laughs> พี่แนนมีอายุ20พี่อะไรเดียพี่นัทมี อายุ มากกว่าพี่แนนสมมตินะพี่นัทมีอายุมากกว่าพี่แนน4ปี หนูจะต้องทำไงพี่แนนอะสมมติพี่แนนนะลูกนะพี่แนน มีอายุ20เขาบอกว่าพี่นัท มีอายุ มากกว่า พี่แนน4ปีอะสมมติ4ปีนะ ถามว่าพี่นัทเนี่ย อายุเท่าไหร่ เท่าไหร่หนูทำไงลูกหนูทำไง หนูต้องเอาอายุของ พี่ แนนใช่ไหมลูก นะอายุของพี่แนนเขาบอกว่าพี่แนนมีอายุ20ใช่ไหมพี่นัทมีอายุมากกว่าพี่แนนเท่าไหร่ลูก4ปีถามว่าอายุพี่นัทมีค่าเท่ากับเท่าไหร่หนูก็ต้องเอาอายุของพี่แนนเนี่ยบวกกับอีก4ปีถึงจะเป็นอายุพี่นัท โอเคไหม ได้ไหมลูกแต่ในทางกลับกัน พี่บอกว่าพี่นัทเนี่ย มีอายุ เท่าไหร่เนี่ย พี่นัทมีอายุ15สมมติพี่นัทมีอายุ15โอเคนะโอ้เด็กมากเลยนะ พี่นัทมีอายุ15ใช่ไหม พี่แนนมีอายุ มากกว่าพี่นัท พี่แนน มีอายุมากกว่าพี่นัท10ปี พี่แนนมีอายุมากกว่าพี่นัท10ปี ถามว่า พี่แนนจะมีอายุเท่าไหร่ ก็ต้องเอา10อะไรลูก15ใช่ไหมลูกอายุของพี่แนนก็ต้องเอา15บวกกับเท่าไหร่ลูก10เนี่ย นะคะอันนี้คืออายุพี่นัทนะพี่แนนมีอายุมากกว่าพี่นัท10ปีก็ต้อง15บวกกับ10เข้าใจไหมลูกนะมันก็คล้ายๆกันลูกมันคล้ายๆกันมันคล้ายๆกันอันนี้พี่ลบออกก่อนนะเดี๋ยวจะสับสน โอเคเขาบอก6เท่าของเลขจำนวน1มากกว่า30อยู่42 6เท่าของเลขจำนวน1มากกว่า30อยู่42 6เท่าของอันเนี้ย มากกว่าอะไรนะ มากกว่า30นะมากกว่า30ตั้งเท่าไหร่ลูกตั้ง42แน่6เท่าของอันเนี้ยมากกว่า30นะมากกว่า30ตั้ง42แน่ แล้วเราจะตั้งว่ายังไงมันมากกว่า30ตั้ง42แน่ มากกว่า30อยู่42หมายความว่าไงดี เราก็จะเอา6เท่าก็คือ 6x ของจำนวน1ใช่ไหมลูกมากกว่า30อยู่42แสดงว่าพี่เอา อะไรดีลูก อันนี้พี่ขอลบก่อนนะ พี่เอาใหม่ดีกว่าไม่ลบละนะก็จะเป็น 6x โอ้เอาเปลี่ยนสีเป็นสีเอาเป็นสีเขียว ก็จะเป็น 6x มากกว่า30อยู่42แสดงว่าพี่ เอา42มาลบออกจาก 6x มันจะเท่ากับ30พอดี ฟังดีๆนะ6เท่าของ จำนวน1 6เท่าของอันเนี้ย มันมากกว่า30อยู่42แสดงว่าเอา42ไปลบ ก็จะเท่ากับ30พอดี โอเคไหมลูกนะอ่ะพอได้สมการปุ๊บเราก็แก้ต่อเลยนะกระเด็น42ไปก่อนลูกก็เป็น30บวก42นะเพราะนั้น 6x ก็จะเท่ากับ30บวก42เป็นเท่าไหร่ลูก72เพราะนั้น x ก็เท่ากับ72 6คูณอยู่ย้ายไปหารเพราะนั้น6อะไรได้42ก็คือ12นั่นเองได้ไหมลูก ได้ไหม อ่ะแล้วลองเอา12ไปแทนซิดูซิมันใช่ไหมนะลูกนะลองดูเอาไปแทนซิอ่ะ เอา12ไปแทน x นะ ก็จะเป็นอะไรลูก 6 6x ตรงนี้จะยากหน่อยนะพยายามฟังนะลูกนะพยายามฟังมันอาจจะดูยากหน่อย นะอันนี้ก็จะเป็นอะไรลูก6คูณกับ12ลบ42เท่ากับ30ไหมเราก็ลองไปดู12 6เป็น72 72ลบ42เท่ากับ30ไหมลูกใช่มันคือ30เท่ากับ30เพราะฉะนั้น x เท่ากับ12เนี่ยถูกแล้วลูกนะ วิธีการเช็ค